สวัสดีครับ FC ทั้งหลาย FC น้องคำหล้า FC เพชรลำเพลินนะครับ หรือทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งนะครับ เป็น FC หรือบ่เป็น FC ก็แล้วแต่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพลงหอบฝันข้ามโขงนะครับ ตอนนี้ผ่าน 800,000 ไปได้อย่างสบายสบายนะครับ และก็เดินหน้าต่อสู่แสนที่ 9 ก็ในบรรดา FC พลังบวกทั้งหลายของน้องคำหล้าเพชรลำเพลิน แล้วก็ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ก็ซอยกันฟังซอยกันเบิ่งนะครับ เพื่อจะให้มันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ จนถึงล้าน เฮาก็ไปแบบบ่หวือหวาหรอกครับ ก็ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ คิดว่าบ่ถึงสิ้นเดือนหรอกครับ ผ่านล้านแน่นอน มื้อนี้ก็ 8 มื้ออื่นน่าสิ 9 มื้อต่อไปก็น่าสิพอดีนะครับ ก็จั่งใดก็ให้ซอยๆ กันนะครับ ซอยกันฟัง ซอยกันเบิ่ง ซอยกันสนับสนุน เพลงหอบฝันข้ามโขง ซึ่งฮ้องโดยคำหล้าเพชรลำเพลิน ซึ่งเป็นสาวมาจาก สปป.ลาวนะครับ หนึ่งเดียวในไทยตอนนี้นะครับ ที่ออกเพลงซิงเกิลแรกเลยนะครับ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องก็คือยังเป็นรักษาความเป็นคนทางฝั่งพุ้นอยู่นะครับ สำเนียงต่างๆ ก็รักษาเอกลักษณ์ของน้อง การแต่งกายแต่งหยังก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของน้องนะครับ สิ่งนี้มันถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาในประเทศเฮานะครับ ส่วนใหญ่เฮาฟังเฮาก็คือเฮาฟังเพลงคนที่เป็นนักร้องในประเทศไทยเฮาร้อง มันก็เฮาฟังมาตลอดนะครับ มันก็บ่แม่นของแปลกนะครับ แล้วก็เฮาก็เชียร์ผู้ใดก็ทุกคนนั่นล่ะที่โด่งดังขึ้นมา เฮาก็ฟัง เฮาก็เชียร์อยู่ แต่ว่าน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนี่ เขาเป็นนักร้องที่มาจาก สปป.ลาว ซึ่งเป็นคนแรกของที่มาเป็นหมอลำนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเรื่องแปลกที่เฮาฟังแล้วเฮาก็ โอ้ รู้สึกว่ามันก็ม่วนนะครับ เสียงน้องก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เพลงนี่ติดตลาดนะครับ โดยที่ FC ทั้งหลายเขาก็ซอยกันฟัง ซอยกันเบิ่ง ซอยกันแชร์นะครับ เพื่อให้เพลงนี่ขึ้นไปให้ถึงล้านให้ได้ มันก็เป็นการเสริมวงหมอลำเพชรลำเพลิน ให้เติบโตขึ้น ให้มีชื่อเสียงขึ้นนะครับ ลูกวงทั้งหลายที่สู้กันมา นี่ปีที่ 3 ย่างเข้าปีที่ 3 นะครับ ฤดูกาลที่ 3 ซึ่งน้องลูกๆ ทั้งหลายที่สู้กันมา 2 ปีที่ผ่านมานี่นะครับ ก็จะได้ กระตือรือ คือบอกไงว่ามีความสุขตื่นเต้น เฮาก็จะมีผลงานออกมากันเรื่อยๆนะครับ ที่มาเว้ามื้อนี้ก็คือเพื่อแสดงความยินดีที่เพลงหอบฝันข้ามโขงผ่าน 800,000 วิวไปแล้วนะครับ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษที่ทางวงเพชรลำเพลิน ตอนแลงนี่ ยามมื้อแลงค่ำนี้นะครับ คืนนี้เขาจะมีการไลฟ์พิเศษไลฟ์สดนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญ FC ทั้งหลายหรือผู้ที่เข้ามาเบิ่งตอนนี้นะครับ ซึ่งบ่ทันเป็น FC ก็แล้วแต่ ให้เข้ามาสนับสนุน ลองมาฟังเบิ่งนะครับ ว่าปีนี้เพชรลำเพลินสิแตกต่างจาก 2 ปีที่แล้วส่ำใดนะครับ โดยกลุ่มปิดนี่เฮาก็สามารถสนับสนุนไลฟ์กลุ่มปิดได้ก็แค่ 99 คะแนนนะครับ ส่วนไผสิให้หลายปานใดก็แล้วแต่กำลังใจ กำลังฮัก กำลังแฮงของเฮาที่เฮามี สำหรับผมก็สนับสนุนไปแล้วนะครับ งวดที่แล้วผมก็สนับสนุนไปสามใบ งวดนี้ผมก็เลยสนับสนุนใบหนึ่งเพื่อที่จะไปสนับสนุนนักร้องในวงบ้างนะครับ ผู้ละนิดละหน่อยนะครับ ถ้าเฮารวมพลังกัน พลังมันก็พลังบวกนะครับ พลังบวกคือคิดดี นี่แหละครับ คิดดีๆ คิดเรื่องดีๆ มันก็สิมีสิ่งดีๆ ถ้าเฮารวมกัน นักร้อง โดยเฉพาะตอนนี้ก็คือถือว่าน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนี่เป็นตัวหลักนะครับ ที่เลือกออกเพลงซิงเกิล เฮาฟังเพลงหอบฝันข้ามโขงแล้วนะครับ เฮาก็ไปฟังเพลงบ่ป๋าจักเทื่อของแม่พร พิรดีนำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเข้า 300,000 แล้วนะครับ เพื่อให้ติดตลาดไปนำกันนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะมีน้องเต้ซึ่งเป็นพระเอกนะครับ ซึ่งจริงๆก็บันทึกเสียงไปแล้วนะครับ ยังบ่ทันได้เรื่องมิวสิกวิดีโออะไรนี่ยังบ่ทันจบนะครับ ก็เลยรอจังหวะอยู่ ต่อๆไปก็จะมีเพชรลำเพลินก็มีโครงการจะออกให้นักร้องที่มีความพร้อมที่มีโอกาสทุกคนนะครับ ทยอยกันไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เฮากะซอยกันสนับสนุนหอบฝันข้ามโขงของคำหล้าเพชรลำเพลิน แล้วก็ย้ำอีกเทื่อมื้อแลงนะครับ มื้อแลงลองเบิ่งผลงาน มื้อแลงนี่เขาจะเล่น เขาจะแสดงในเรื่องแรงริษยานะครับ เฮามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ก็ขอฝาก FC และท่านทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งในช่องผมนี่นะครับ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจ กำลังใจ กำลังกาย แรงใจ แรงกายให้ผมนำแหน่ โดยการกดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือบอกว่าง่ายว่ากดติดตามให้ผมนำแหน่นะครับ เพราะผมก็เพิ่งเปิดช่องใหม่ แต่ก่อนผมก็บ่เคยคิดเด้อครับว่าสิเปิด ไปนอนย่องน้องคำหล้ามาอยู่เพชรลำเพลินนี่นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า โอ้ เฮาก็น่าจะลองเบิ่งนะครับ เป็นการสนับสนุนน้อง เป็นการสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เสียงหนึ่งซึ่งเป็นเสียงน้อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ต่างคนต่างหลายคนซอยกันนะครับ ผู้ละนิดละหน่อยมันก็จะหลายเองนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อแลงนี่อย่าลืมนะครับ ลองเข้าไปเบิ่งสนับสนุน คนละ คือ บัตรใบละ 99 คะแนนนะครับ เท่านั้น ลองดูนะครับ เพื่อจะให้ลูกหลานเขาได้มีกำลังใจกำลังกายในการสร้างงานในการสู้งานนะครับ ต่อไป แล้วก็ลูกหลานที่เขามานี่นะครับ เขาก็จะได้มีงาน มีงานทำ มีรายได้เข้ามา จุนเจือช่วยเหลือครอบครัว ส่วนไผสิเป็นจั่งใดในอนาคตนี่ มันอยู่ที่ นอกจากเก่งแล้วนะครับ มันก็ต้องมีจังหวะ บารมี มีดวงคือกันเลย อย่างน้องคำหล้านี่ ที่ได้มาพ้อมาอยู่เพชรลำเพลินนี่ มันก็บ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้ครับ ฝรั่งเขาว่าบังเอิญเกินไป ไม่ใช่บังเอิญ ในทางพุทธศาสนาของเฮาเพิ่นว่า ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ทุกอย่างเกิดจากที่เคยร่วมกระทำกันมา เขาจัดสรรมาให้พ้อกันพอดีนะครับ พอน้องคำหล้ามาอยู่มันก็เลยมีกระแสขึ้น เฮ็ดให้น้องนุ่งลูกหลานที่อยู่ในวงก็กระตือรือร้น เว้าง่ายๆว่าตึงตังตึงตังขึ้นนะครับ มีความสุขในการทำงาน ผมสังเกตผ่านมานี่ รู้สึกว่าเบิ่งแล้วมันมีความสุขนะครับ สุขกายสุขใจ เฮาในฐานะผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็คือสนับสนุนโดยการดู การฟัง การสนับสนุนเข้าไปดูกลุ่มปิดนะครับ มันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขแหละ เมื่อเขาประสบความสำเร็จ พวกเฮาต่างคนต่างซอยเหลือซึ่งกันและกัน ร่วมมือกัน ร่วมแรงกัน ร่วมใจกัน ผลักดัน โดยการดู การชม การแชร์ การกดติดตามลูก กดติดตามลูกวงทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามกดไปเรื่อย แต่ผู้ใดผมบ่ฮู้ ผมก็ยังบ่ทันกดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทางวงควรจะให้ลูกวงทั้งหมดนี่ลงท้ายด้วยเพชรลำเพลินนะครับ พอเห็นปึ๊บมันจั่งสิกดติดตามได้ง่ายนะครับ เพราะตอนนี้นี่มันบ่ฮู้ว่าผู้ใดอยู่ไสนะครับ มันก็เลยยังกดบ่ทันได้หมดเด้อครับ เพราะฉะนั้นก็มื้อแลงพ้อกันทางกลุ่มไลฟ์สดนะครับ หวังว่าทุกท่านจะสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลิน เพื่อให้ลูกหลานของเฮาได้มีแรงกายแรงใจกระตือรือร้นในการสร้างผลงาน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันนะครับ เฮามาเบิ่งว่าแรงริษยามันจะออกมาแบบไหนมื้อแลงนี้นะครับ ผมก็ตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็ฟังมาแต่เช้านะครับ เพลงนี่นะครับ ตอนนี้ล่าสุดนี่เบิ่งเด้อครับ ตอนนี้ 801,091 นะครับ แต่เบิ่งทางนี้มันบ่ฮู้แล้ว มันกลับกันนะครับ 801,000 อีกนิดนึง 2,000 นะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็สิเบิ่งไลฟ์สดไปนำ แล้วก็สิลุ้นตัวนี้ไปนำ เพราะผมก็มีอยู่สามเครื่อง ที่จริงจอนี่มันเปิด ผมบ่ฮู้นะ ผมบ่มีความเก่ง ผมบ่ชำนาญปานใดในเรื่องคอมพิวเตอร์ แต่ว่าจอนี่มันเปิดได้สองจอ หรืออาจจะเกินนั้นก็ได้ ผมก็บ่ทันได้ถามลูกนะครับ แล้วก็อีกจอหนึ่ง อันนี้อีกจอหนึ่ง อันนี้มื้อแลงก็คือสิเบิ่งการไลฟ์สด แต่ว่าในขณะที่เบิ่งไป ผมก็สามารถสิเปิดเพลงหอบฝันข้ามโขง แล้วก็บ่ป๋าจักเทื่อได้คือกันนะครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เพชรลำเพลิน FC น้องคำหล้า และ FC ที่คือท่านทุกท่านที่ยังไม่ได้เป็น FC แต่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาฟังผมมื้อนี้กะลองเบิ่งนะครับ ติดต่อไปที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ แอดมินเขาจะรอรับเมื่อท่านโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปไป ส่งไปทางข้อความนะครับ แล้วก็จะมีแอดมินเขาจะให้ลิงก์ท่านมาแล้วก็เชิญท่านเข้ากลุ่มนะครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามในช่องน้อยๆของผมนี่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝากอีกเทื่อ กดไลค์ กดซับสไครบ์ติดตามให้ผมนำแน่นะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปต่อไปในแสนที่ 9 สวัสดีครับ